สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแบบในช่วงบ่ายของมือวันที่11เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2567ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดภาคพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เล่ากับเขา89นะคะงวดนี้ปู่เล่าก็เลย มีความฝันมาฝากนะคะเป็นแนวทางเลขความฝันแล้วก็มี ตัวเลขที่ปู่เล่ามักพร้อมนะคะพี่น้องคะเอาในคลิปนี้ค่ะแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
จ้า ใกล้แล้วมื้อนี้ ก็มาถามเพื่อเก่าแล้วค่ะปู่มื้อนี้
ถามก็ได้อยู่ได้ความอันนี้ได้ฝันอยู่แต่ว่าหากจักมันสิ เป็นหรือบ่เป็นนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันฝัน2 คืนซ้อนนะ
ค่ะ
ฝันตั้งแต่มันวัน2-3 มื้อก่อนฝัน
ค่ะ
ว่าไปขามโบกขามห้องไปพ่อโบกโบกกระปูก็ใจขึ้นมาแต่โบกนะกระปูไต่ขึ้นมาหา
ค่ะ
กระปูได้ไต่ขึ้นมาหามานี่เมื่อคืนนี่ฝันอีก
จ้ะ
คืนนี่ฝันเห็นยายจอยบ่านี่ยายจอยเพิ่นไปหากิน
ค่ะ
เพิ่นไปหาหน่อไม้เพิ่นว่า เห็นเพิ่น
ค่ะ
อันยายจอยเล่าคน ทั้งผลแล้วทั้งบ้านเก่า
จ้ะ
ก็เลยถามว่าไปหากินได้ยังมาแต่ว่าเห็นพายกระตา พายกระตาแล้วก็มีของอยู่ในกระตาของหน่อยหน่วยหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถามเพิ่นว่ายังได้ยังมากิน นี่แหละเพิ่นว่าในของนี่แหละเพิ่นว่า ก็เลยไปส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งมีเทั้งกบมีเทั้งกระปูเอ้าไปได้มาแต่ไสคือได้หลายแต่ว่า เทั้งกบเทั้งกระปูบัดอยู่ในกระตาเพิ่นมีหน่อไม้อีกบาน หน่อไม้โจด
อืม
มีแต่หน่อไม้โจดเต็มตา
ค่ะ ค่ะ
ยังมื่อต้มกินก็ปนเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปก็เพิ่นออกมาวิทย์ก็เลิก ท่านนี่ก็เลยยางเจ็กสิไปยังดอกยางไปทางหน้าเลย สิขึ้นไปทางคู่สิไปใช่แหละ จังหมู่ชวนว่าไปหาเอาเผิงเอายังว่าบ่ท่านได้เห็นเผิงแต่ว่าผู้เมื่อก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผู้เมื่อก็มานั่งขึ้นแล้วบาด ยายจอยนี่ฝันเห็นยายจอยยามใดมันเป็นเลข7ว่ะ
ค่ะ
ยายจอยนี่มันเป็นเลข7อยู่แล้วนะ ว่าจะฝันเห็นเรา
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะเลขนี้มี7เด้ว่ะ7สิมาอีกบ่วะ ก็มันก็เลยมานั่งคือใจอันกบกับกระปูในของเรานะเอามาคือหลายโตตายแต่บาด แต่ตีเป็นเหล็กมันหลายโตไหน
<laughs> ค่ะ
กบมันก็2464เลยได้กบ เหล็กกบฮะ
กบนี่2464นะคะ
แมน มาในเหล็กกระปูก็3979บาท
เลขปูนี่3979ค่ะ
แมน ก็ไปแรกนั้น ปูยางไปพอโบหินว่ากระปู ไต่ขึ้นมาต้นหนึ่งหันไต่ขึ้นมาหาหันต้นนั้นก็3979แต่ว่ามันอยู่ในโบกหินโบกหินมน
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะคือมันมาหาย3โตบ่คือ039บ่คือแต่ใดคือ079นี่นะ
อืมค่ะปู
มัน ขั้นบ่เป็น039มัน079เด้อกันเลข3โตวะ
อืมค่ะ
น้ำไม่โจทย์ก็7คือเก่าอีกจ้ะวะ เอ๊ะมันจะเป็น77บ่คือ17บ่จะได้ โอ้ยมันคือสิหลายโตเลย
<laughs>
<laughs> เอาที่แน่ๆก็คือยายจอยหันเป็น7เลยแหละเด่นเลยแหละเลข7นะ
เด่น7นะคะ
แมน
โอ้ถ้าฝันเห็นแล้วยามใดสิมี7ตลอดบ่คะยายจอยนี่
แมนปันที่เรายามได้ที่เป็น7หลนนะ
ค่ะ
อันนี้เด้อขั้นเขียนก็ เขียนเอาเบิดแหละ
เขียนออกมาแล้วนะคะปู
แมนเลขกบก็2464เลขกบ
ค่ะ
เลขกระปูก็3979
ค่ะ
แล้วก็ เลขโบคินและเป็น0
ค่ะ
ก็ที่039 079นี่แหละ
จ้า ก็สิเขียนลงไปหมดนี่แหล้วเนาะค่ะปู
แมนแล้วก็เลขเด่นนี่ก็คือ7โหลด
ค่ะ
แต่ว่าปูบ่ให้ถิ่มเด้อเลขงูเห่าที่ปล่อยไปงวดก่อนหั่นโอ้ยแต่สิได้ปล่อยไปเปิบเกิกบ่ได้บอกว่าระวังมันออกเล่าเด้อออกยามแรกออกเล่า72หั่นเด้
72แล้วค่ะ
โอ้ยว่า ที่ก่อนหั่นที่บอกงูเห่า3272หั่นเด้
เน้นอีกต่างหากวงกลม72เลยล่ะค่ะ
แม่นจะว่าโอ้ยมันคือออกไว้แต่เด้ว่าแต่ว่าสิให้เขาปาได้
ค่ะ
อันละ นี่แหละปู่คิดว่าเป็นจังซี่แหละ
ค่ะ ก็สิเขียนไปหมดนี่แล้วนะคะปู
แต่ว่าจะ มันแหละ มันแหละ มักสำคัญเบิดไว้ก็ว่ามี7นี่
ค่ะ
แต่ว่า93นี่ก็มีโอกาสเด้อ93นี่
93คือว่าจังซั่นคือว่าสิมีโอกาสค่ะปู
39 39นี่ น่ามันทันยามได้เกี่ยวแต่กับกระปูนะ39 79นี่นะ
ค่ะ2 คืนเนาะค่ะปูฝัน
นี่แหละ
เห็นปู
แม่น แม่นต้องคืนสอนจะว่าเอ๊ะ อันแรกกันแล้วแต่ผู้เขามักดอกว่าผู้เขาที่มักเขามักตัวใดก็เขาไปซื้อโลด
จ้า
แต่ว่าปูหนมักส่วนตัวคือเก่ามาแล้ว ก็ที่72หั่นแหละ
ค่ะ
มัก72แล้วก็ ตัวหนึ่งก็มักอยู่39กับ79ก็มัก นี่มักพอๆกันอยู่39
ปูมัก
79ก็ได้นี่แหละ
โอ้ปูมัก 72
อยู่ในนี้แหละออมแอมนั่นมันแหละเลขฮะบนนี้ไปไกลดอก
ค่ะ อันตัวที่ปูมักนี่ไม่7239กับ79นะคะปูที่มักก็มูเนี่ย
แต่ แมนแมนแมน
อืมค่ะ
แต่ว่าจะป้าเด้ออัน64เด้อ64กับ24อย่าป้าแท้ๆเด้อคือมันอาจมันสิเป็นเหล็กลางก็ได้เด้อ
ค่ะ
โอ้คิดว่ามันสิให้ทั้งล่างทั้งบนก็บ่จักเหล็กงวดนี่
อืม
เพราะมันมาแนวนี้นะ
ค่ะ
คือแบบงวดก่อนๆที่มันให้31กับ42อ่ะน้อยกับ04
ค่ะ
พวกนั้นน่ะโอ้ย ตอนนั้นมันหายเป็นโต
อืมค่ะปู
แต่วันนี้มันก็หายเป็นโตชัดก็จะมาเป็นโตเก่าละ ส่วนหมามันจะมาแน่นะ อันบ่ฟันมันบ่ฟันก็มาใน
ค่ะ
เป็นโตชัดคือโปให้บางหันได้งูเขาอันบ่ได้ฟันพอดีได้ฮะ
ค่ะ
ที่งูห้อมเรื่องกับงูเห่าที่ว่า มันออกเหล็กลาว72โอ้ยว่า
<laughs>
แต่ว่าเขาหักถืออยู่ได้ไปบอกเขาฟัง
ค่ะ
หมดเขาไปเล่นลาวนะเขาพากันถือกันนั้นอยู่
อืม
แต่ว่าหัวคนก็เจ้าเนี้ยคน บอกว่าอันออกคลิปว่าออกเหล็กไทยได้วะ ไทยก็สร้างสื่อเขาวะ
อืมได้เสยเห็ดค่ะ
เขาเลยได้เฉยวะเอาแล้ววะ
เออ
เป็นเจ้าหัวขนาดวะ
<laughs>
ปูก็บ่ซื้อแล้วน้องของว่าเหล็กไทยเว้ย
ค่ะ
ซื้อรถหมู่เจ้าวะเขียนให้เขาเจ้าเบิ่งนะซื้อรถหมู่เจ้าหมู่เจ้าได้ซะแล้วเขาได้อีหลี
เออได้อีหลีแหละติค่ะ
แม่น
อืม
นี่บ่ทันให้เขาไปในบ้านเนาะเขาไปเขาก็ถามอีกแล้ว
ค่ะ
ต้องปูอยู่ป่าไหนบ่ได้อยู่ในบ้านนี่
เอาค่ะค่ะปู
อยู่ในป่าเขาสวนเนี่ยเขาเจ้า
อืมอืม จ้ะ ปัดใกล้ๆที่สิโทรมาอีกนะคะปู
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ผลแล้วมือเลขที่ออกหมดแล้วเพราะว่าปูสิไปหาลอตเตอรี่อยู่นี่ดิ
จ้า ปูท่านได้ซื้อไว้จักใบไปคะ
ไปหาแต่มันบ่ทันได้แต่ว่าสิไปใหม่อยู่เด้นี่
อ๋อค่ะค่ะปู
พอสิไปเอาเพิ่มนะ ทีนี้แน่ก็สิเอาละ72นี่เอาแน่นอนละ
จ้า
แต่ว่าสิไปหาเพิ่มก็คือ39กับ79นี่แหละ
โอ้แสดงว่าปูได้72มาแล้วบ่คะ
แม่นก็หันแหล้วแต่คลิปก่อนหันที่72
อืมค่ะปู
ที่ว่ามันออกเล่าก่อนหันแหล้วยังกินน้ำเมาอยู่ได้ดิ
ค่ะ
<laughs> เยอะลอตเตอรี่นะ
จ้า ได้จักใบแล้วค่ะปู่72
ยังบ่ทันได้อยู่
โอ้บ่ทันได้
สั่งเขาอยู่แต่ว่าจะเขาจะเอามาให้หรือบ่เขาว่าเดี๋ยวสิหาเบิ่งให้ดอกเขาว่า
อ๋อค่ะค่ะ
อันละอันโตหมักแห้งก็ได้ก็คือ72แหละ
จ้าปู่ได้ค่ะ
<laughs> ไอ้ได้เวลาหรือเปล่า
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
ให้ส่งมันมาให้พวกเขาเอาไปหยิบเบิ่งลอตเตอรี่เทื่อเขาโสเขามานำ
จ้าปู่
โอ้ก็ตั้งแต่ซื้อออกมาก็ยังแนวทางก็ยังเขาอยู่ตลอดอยู่เด้
จ้า
บอกง่ายว่าผาดก็ผาดยากนะส่วนมากมันสิเขาหลายกว่า
ค่ะ ค่ะปู่
นั่นแหละให้เขา ไปเบิ่งไปหยิบเบิ่ง
จ้า
ผู้เขามักผู้เขามักผู้เขาอยากเล่น
ค่ะ
เอาแค่นี้แหละเนาะ
จ้าขอบคุณปู่ค่ะสวัสดีค่ะปู่ค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ค่ะ แคปหน้าจอด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแนวทางนะคะจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วก็มาเว้าสู่ฟังนะคะความฝันของปู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อกสิมี2464นะคะ3979 039 079 77แล้วก็17วันนี้ปู่ละมักส่วนตัวค่ะ7239กับ79เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องคะและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักแนวทางชุดนี้ก็อย่าลืมนะคะนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียมมีโชค ได้รางวัลใหญ่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะแล้วก็ขอบคุณแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ